สวัสดีครับ ผมนายประพันธ์วิทย์ ภักดีพัฒนาธร ผู้สมัครคณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพสาขาเทคนิครังสีครับ เริ่มแรกนะครับคือ Statement of Purpose นะครับทำไมผมถึงอยากเป็นนักรังสี เพราะว่าในตอนสมัยเด็กเนี่ยพ่อผมเคยทำด้านเกี่ยวกับรังสีในการฉายเครื่องเอ็กซเรย์แล้วก็ตัวของการจัดท่าผู้ป่วยครับ ผมจึงนำ inspiration ตรงนั้นเนี่ยมาทำโครงงานเกี่ยวกับทางด้านรังสี ซึ่งโครงงานของผมเนี่ยจะทำเกี่ยวกับรังสีอินฟราเรดแล้วก็การฝึกงานของผมเนี่ยจะเป็นการฝึกงานเกี่ยวกับทางด้านของนักรังสีโดยตรงครับ ต่อมาครับผลการเรียนนะครับ ผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีครับ GPA อยู่ที่ 3.8 วิทยาศาสตร์อยู่ที่ 3.91 คณิตศาสตร์อยู่ที่ 3.44 ภาษาต่างประเทศอยู่ที่ 3.7 แล้วก็ผมมีสอบวัดระดับภาษาอังกฤษครับ ก็คือ CU-TEP อยู่ที่ 54 TOEIC อยู่ที่ 570 ครับ ผลงานเกี่ยวกับทางด้านวิชาการชิ้นแรกนะครับ ก็คือการทำโครงงานพัฒนาเครื่องชั่งน้ำหนักและตรวจวัดความสดปลานิลด้วยบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ โดยโครงงานนี้นะครับผมใช้ตัวของรังสีอินฟราเรดในการยิงเข้าไปในดวงตาปลาเพื่อให้ดวงตาปลาเนี่ยดูดซับครับ แล้วก็สะท้อนกลับมาเป็นค่าค่าหนึ่งครับ ซึ่งค่าค่านี้จะแปรผันตรงกับตัวของสีของตาที่เปลี่ยนไปจากค่าความสดครับ และจากโครงงานนั้นนะครับ ผมนำโครงงานนั้นเนี่ยไปส่งประกวดในโครงงานในรายการ iTech 2025 ในโครงการ World Young Inventor ครับ ซึ่งเป็นโครงการผลงานระดับนานาชาติครับ ซึ่งผมได้ตัวของ Silver Medal มาครับ และอีกทั้งนะครับโครงงานและอีกทั้งนะครับงานนี้นะครับได้ผมเนี่ยได้ตัวของ connection เกี่ยวกับเพื่อนต่างประเทศครับเป็นชาวฮ่องกงแล้วก็ตัวของผมเนี่ยได้รับประสบการณ์มากมายเกี่ยวกับทางด้านการใช้ภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวของการนำเสนอโครงงานครับ ต่อมานะครับเป็นการประกวดสื่อสร้างสรรค์ผ่าน Instagram ครับ ซึ่งโครงงานนี้นะครับจะเป็นการผ่านตัวของส่งคลิปวิดีโอลงบน Instagram แล้วก็ส่งให้คณะกรรมการและคณะกรรมการเนี่ยจะเอาเราเข้าไปในค่ายครับ ซึ่งค่ายนั้นนะครับจะทำให้ผมเนี่ยได้รับรู้ถึงสุขภาพเพศ แล้วก็เรื่องของการโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นโครงการประกวดนวัตกรรมครับ นวัตกรรมครั้งนี้จะเป็นตัวของการนำหัวข้อผู้มีความบกพร่องรวมกับ SDG Goal ซึ่งผมเนี่ยต้องทำการศึกษาอย่างยิ่งเกี่ยวกับปัญหาของผู้บกพร่อง แล้วก็ตัวของความสามารถในการที่เราจะสามารถประยุกต์ใช้ SDG มาได้ยังไงครับ สุดท้ายครับผลงานด้านวิชาการก็คือผมเนี่ยทดสอบระดับทางเคมีได้ระดับดีมากครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับจะเป็นตัวของกิจกรรมอาสาอื่นๆ ซึ่งจะช่วยในการที่ผมเนี่ยในด้านต่างๆครับ เช่น ความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ตัวของทักษะประสบการณ์ต่างๆครับ ก็ขอขอบคุณครับ